หนองไผ่ล้อมสีเขียว สังคมมีคุณธรรม การศึกษาก้าวไกล บริหารโปร่งใส มุ่งมั่นพัฒนาอย่างยั่งยืน จากองค์การบริหารส่วนตำบล สู่เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม เวลากว่า 20 ปี ที่เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2547 และในปี 2549 ได้ก่อสร้างอาคารที่ทำการขึ้น บริเวณบุ่งตาหลัวตอนล่าง แล้วเสร็จเมื่อเดือนมิถุนายน 2550 ตั้งอยู่เลขที่ 599 หมู่ 7 ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยเป็นที่ทราบกันดีว่า พื้นที่ตำบลหนองไผ่ล้อมกว่าร้อยละ 90 เป็นเขตพื้นที่ทหาร แบ่งออกเป็น 3 หมู่บ้าน บนพื้นที่ 17.89 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านบุ่ง หมู่ที่ 2 บ้านบุ่งตาหลัว หมู่ที่ 7 บ้านหนองนกยูง มีประชากรรวม 13,446 คน มีอาณาเขตพื้นที่ใกล้เคียงคือ ทิศเหนือ ติดต่อกับเทศบาลนครนครราชสีมา ทิศตะวันออก ติดต่อกับเทศบาลนครนครราชสีมาและตำบลโพกลาง ทิศตะวันตก ติดต่อกับเทศบาลนครนครราชสีมาและตำบลหนองจบก ทิศใต้ ติดต่อกับเทศบาลนครนครราชสีมาและตำบลโพกลาง กำหนดให้มีมืออุ้มหยดน้ำล้อมด้วยต้นไผ่ เป็นตราสัญลักษณ์ของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม จุดเด่นของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมคือ บึงตาหลัว หรือชาวโคราชเรียกว่า บุ่งตาหลัว ซึ่งมีปรากฏระบุในรายงานข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลนครราชสีมา ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 16 หน้า 407 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2442 หรือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โครงสร้างส่วนราชการของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมประกอบด้วย ฝ่ายบริหารนำโดย นางสุภานันท์ คงเกษมพิบาล ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม พลโทวีรพงษ์ คงเกษม ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาลตำบล 12 คน โดยมีนายประดิษฐ์ การงาน ดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม นางเพ็ญศรี ไพศาลวัน ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม โดยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมประกอบด้วย นายสมมิตร ขวัญกลาง ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม นายอำนาจพิษนอก ดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองไผ่ล้อมมีชุมชน 10 ชุมชน โดยมีประธานชุมชน ดังนี้ ร้อยตรีเฉลิมศักดิ์ชัยพันนา ประธานชุมชนบ้านบุ่งหมู่ที่ 1 นายอภิชาติหอมวิเศษ ประธานชุมชนบ้านบุ่งตะหลัวหมู่ที่ 2 นางไพศิลป์การงาน ประธานชุมชนบ้านหนองนกยูงหมู่ที่ 7 เรืออากาศเอกปรีชาม่วงกลาง ประธานชุมชนคลองฟ้า เรืออากาศตรีสมเกียรติแขนอก ประธานชุมชนอากาศโยธิน พันเอกไตรภพสมดี ประธานชุมชนบ้านพักหน้าโรงพยาบาล ร้อยโทอมรฤทธิ์ตรงประสิทธิ์ ประธานชุมชนปืนใหญ่ จ่าสิบเอกทวี พรหมศรีน้อย ประธานชุมชนบชรทับน้อยพัฒนา พันตรีโกวิทมอบกระโทก ประธานชุมชนบชร จ่าสิบเอกณัฐวุฒิสายลาม ประธานชุมชนบ้านพักทหาร เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาชุมชนในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม ให้มีความเข้มแข็งภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน โดยส่งเสริมให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตนเอง และมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ อาทิ โครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจสังคม การจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ และมุ่งยกระดับให้ชุมชนเป็นชุมชนเข้มแข็งที่สามารถพึ่งพิงตนเองได้อย่างยั่งยืน
โอชัยยะชาชิชา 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 ถ้าใครมาโคราชละยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดี ไอเรื่องนักเลงละทำเก่งว่างกามคนโคราชไม่ทำลังใจดำละไม่มี โอชัยยะชาชิชา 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 จะเลี้ยงดูปูเสือและทุกสิ่งให้เซ็ตจะพาไปกินของเด็ดจะพาไปดูของดี ของดีพาไปดูของดี ไปกินกุนเชียงระรสชาติเรื่องชื่อไปดูผ้าไหมทอมือหรือว่าจะกินผัดหมีขนุนน้อยนาพุทรามะม่วงคนโคราชเขาไม่ห่วงเชิญเก็บกินฟรี โอชัยยะชาชิชา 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 โอชัยยะชาชิชา